ไปครับผม ไปดูด้วยกัน ว่ามันจะมีบอนะครับผมพี่น้อง FC ครับนี่ครับ ร้านอยู่ตรงนี้เนาะมันอยู่ตรงข้ามกันกับร้านที่ผมซื้อเครื่องปรุงเลยเด้อครับผมผู้ใดที่มานะครับผม ของราคาค่อนข้างซีดีนะครับเป็นพวกของสดนะครับผมเดี๋ยว หามองจอดรถก่อนครับ นี่เรียบร้อยละ ปึ๊บเหมือนเดิมคือเก่าครับผม ล็อกพร้อมครับบ่ซั่นเดี๋ยวรถเสีย ได้ย่างกลับบ้านเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ม่อนซังชาแนลครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับต่ออีกคลิปนึงครับผมหลังจากที่ไปซื้อเครื่องปรุงมาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC มาซื้อของสดของที่เขาจัดเป็นเซตขายนะครับผมไม่รู้ว่ามันซิมีบ่นะครับผมเนี่ย ซื้อเครื่องปรุงกับอยู่ร้านนั่นนะครับผมนะ ร้านโคโค่อยู่ตรงนั้นนะครับผมป้ายตรงมุมนั่นร้านนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมร้านขายพวกของสดนะครับผมไปเข้าไปเบิ้งนำกันครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ้งเดี๋ยวสิมีบ่มีจังใดกะถ้าเบิ้งนำกันรอลุ้นกันว่าสิได้ของถูกบ่นะครับผมสำหรับรอบนี้ ฝนกระตกทำทางแล้วครับผมไปเบิ้งนำกันครับ โอ้ มาสวยเห็นเนาะฝนกระตกครับ เอาตะกร้าก่อน เปียกเบิดละ มีของราคาดีไหม
1時51分を回りました。この時間はドラゴンズの最新情報をお伝えします。
เป็นเซตบ่มีเลย
この後午後2時から
บ่มีของเป็นเซตเลย
バンテリンドーム名古屋で
โอ้เขาเจ้าอยู่นี่ถือกว่าอยู่ร้านที่ผมเอาอีก
聞いてみましょう。今日の実況アナウンサー CBC
มีเป็นเซตขายป่ะนี่ บ่มีเป็นเซตขายเลยครับพี่น้อง FC ครับ ทำไมไม่มีวะ อันนี้300มาเบิ่งอันนี้ดู คือว่าจัดเซตขายแน่น อันนี้1,700ครับผมซี่โครงหมู อันนี้เขาเด่น อันนี้ซี่โครงหมูครับผม 1,300 เยน มันไม่มีเลยปะ ไม่มีของเป็นเซตเลยครับ สองรอบแล้วนะไม่เจอเนี่ย ว่าตับไก่คือถือแต่ว่าตับไก่290นึง มันต้องย่างเบิ่งเรื่อยๆครับ ผมว่า ซุมมาสิก็มาหาของเป็นเซตนี่แหละคือกันเนี่ยแหละ มันบ่ได้เป็นเซตขายโลก แต่ว่ามันสิให้มันก็เอามาอัดฟีดไว้เลย พอปีกไก่น้อย ปีกไก่น้อย300 เยน แต่มันก็ถืออยู่เด้ครับของ เนี่ยของแช่แข็งสินะ ก็จังหูหมูจ้ะครับผม ถืออยู่เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งครับ โอ้ยเด้มีอยู่ครับผม พี่น้อง FC ครับ มีอกไก่อยู่ มีอกไก่กับอิหยัง มีเนื้อไก่ นี่ครับผม สองชิ้นนี่400 500 เยน อันนี้1,300อ๋อตอนไงเดี๋ยววะ
野球中継はこの後午後2時からです。
เอาหมูกันนะวะ อันนี้1,400นะรวมภาษีแล้วนะครับผม
本日のハピネスクラブガチャピンでは、
เอาหมูไว้กันนะ หมูต้นงามดีไหมครับ
シャープ、乾燥、冷風機、ホットフードドライヤーをご紹介しました。
เอาตัวนี้เหรอครับผม
税込み33,000 円で50 台のご用意です。お申し込みはフリーダイヤル0120-333-200番ハピネスクラブまでどうぞ。さあ、ここからはエンディングメッセージといきましょうか。ステッカーの当選者もいただきますかね。
1,400 ครับผมโลกว่าพอดีนี่ ฮอดโลปะ โล4ขีดโล5ขีดพอนะครับผม ได้หมูตอนหนึ่ง อันเป็นเศษขายบ่มีแล้ว
春子じさんからメッセージいただきました。15 歳の男の子からです。ガチャの思い出ありますよ。今月イオンモール内にあるドリームカプセルに行って、今更ながらですが、ドラ玉のストラップのガチャを引いた時です。狙いはカトリーナ。
เนี่ยคนเขามาเขาก็มาหาของเป็นเศษขายให้กันแล้วนะ อันนี้เอียง อันนี้ขาหมู
最初に引いてみると
ตีนหมู
若狭アナでした。外れですね。悔しかったので帰り際にもう一度回すとカトリーナのストラップ出ました。イエーイ、ありがとうございます。すごく嬉しかったです。早速定期券を入れるケースの
อันนี้จะเป็นโซนเครื่องในครับ
学校に行っています。
หัวใจหมู
ありがとうございます。
อันนี้ยังวะ
変なやつだと思っていじめられない。
อันนี้หลอดลมตัวนี้
嬉しい。
อันนี้จะเป็นโซนเครื่องในด้วยนะครับผม
ドラ玉キングもこのカトリーナの全部全力も広げていただけると嬉しいです。
ไม่มีราคาของเป็นเซตเลย
いたします。今日の
เหมือนคนรู้หลายแล้วเขาบ่เฮ็ดขายมั้ง
愛知県
เขาเฮ็ดหลอกคนที่ซื้อบ่ทีแรกๆแต่เขาก็ต้องย่างเบิ่งใจเย็นๆด้วยครับ
愛知県豊田市関市まさやんさん、鹿児島県鹿児島市の
อย่างละ300นึง อันนี้ไอ้ตีนหมูครับผมใน300
で、冒頭でもお伝えしましたが、
ไตไก่
今日はちょっと漏れがあるといけないので
ปื๊ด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  สิบ่ได้หมูตอนเดียวนี่บ่ผม
カトリーナさん、ドリームカプセル
หมูกับเครื่องในไก่บ่วะ เอาเครื่องในไก่ไปไว้ถ้าปิ้งก่อนนะ เอาตับไก่ก่อนครับผม อันนี้314 เยนรวมภาษีแล้วครับ เอาตับไก่ไปจาก2อัน นี่ครับผม ตับไก่ ประมาณ 2,000 เยนแล้วเด้นะซื้อซ้ำนี่ครับ ของเป็นเศษบ่มีแล้วครับผม โอ้ว่ะ แต่ว่าอันสมของสดมันก็น่ายังน่าซื้ออยู่ครับ ของสดมันก็บ่แพงเด้ ผมว่านะ มันยังน่าซื้ออยู่ก็ยังหมูตอนนึงกับตอนบักไงเด้1,000 กว่าเยนนึง
ください。
เนี่ยการที่เรามาซื้อของสิเนาะเราต้องย่างใจเย็นๆครับ บางทีเราหาเลยหาเลย มันบ่พอเด้เราต้องใจเย็นนะครับผม มันถึงจะเห็นนะครับ
いただけましたか？はい、ありがとうございます。この後はドラゴンズタイガースの試合お楽しみください。来週火曜日31日の午後7時からの
อันนี้เอียงวะเนี่ย อันนี้ดังหมู300อันนี้ปีกไก่น้อยปลายปีกนี่ครับผม เอียงวะเนี่ย500นึงนะ นี่คือหน้ากากหมูเหรอ อันนี้หน้ากากที่เขาลอกออกมาแล้วนะ500ครับผม เอาบอกว่า ไม่เอาหรอก อันนี้ปลา มันต้องมาซอกเบิ้งสิถ้ามันเห็นของถูก เพราะว่าจุดประสงค์หลักที่มานี่มาหาของคือเท่านั้นเลย
もしもの時のためにご相談ください。
พริกนี่เท่าไหร่วะ เอาพริกก็นะวะ เอาพริกไปถุงนึงครับ
任せてよかった。天の天土地。電話052-441-3747
อันจะเป็นเป็ด
441-3747。新車市場西尾店モーターランド。他にはないサービスやいろんな買い方でお客様に喜ばれています。新車
อันนี้จะเป็นคอไก่เด้นะ คอเอ็นแก้วไก่
何でもご相談ください。お電話は0563-55の
เราต้องใจเย็นๆครับ อยากเบิ่งของมันถึกๆเพราะว่ามื้อนี้เขาบ่ได้เปิดเพลงปกติเขาเปิดเพลงอะมันถ่ายคลิปบ่ค่อยได้เลยครับ
西尾市内に3店舗、うなぎ割烹三河山水亭です。うなぎ尽くしの和コース。
อันนี้ก็บ่ได้จัดใส่ขายนี่ก็ถือว่าราคาปกติอยู่เด้นะ400 500นะครับผมแต่ว่ากระทืบไว้ในซูเปอร์ที่ไปซื้ออยู่ นะครับผม หมูตอนนี้ก็ตอนไงเด้ เสียงยังวะ เสียงฝุ่นเนาะ เอาหมูเปลี่ยนหมูกันครับผมเปลี่ยนเอาตอนไหม เปลี่ยนเอาตอนไหมครับ เปลี่ยนเอาตอนนี้ดีกว่าค่อยงามดีนี่ครับผม ตอนนี้ไงนี่ค่อยงามครับ 1,400 เยนนะ เอาตอนนี้ นี่ครับผมได้3อย่าง อันนี้จะเป็นแฮมเนี่ยนะ แฮม ปึ๊บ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  ซ้ำนี่เหรอวะครับผม ของมันบ่หลายยังส่งผมมาพ่อแรกๆเนี่ย ส่งมาแรกๆนะของโคตรหลายแล้วก็ถือพร้อมครับ อันนี้ของมันก็ราคาปกติคล้ายๆกับซูเปอร์ต่างๆแล้วนะครับผมก็ ถือว่า ก็จังว่าละ อันตัวนี้สิเป็นเนื้อเด้นะ นี่ครับผม เป็นเนื้อแล้วก็เป็นเครื่องใน ตะกี้น่ะมาเห็นบ่ เขาจัดแพ็คขายเทื่อละ4อัน5แพ็คจังซี่นะ500เยน600เยนครับผมราคาบ่ฮอดพันเลยซุมื้อนี้แพ็คนึงก็ ตกเป็นพันกว่าเยนละนะครับผมไปจ่ายเงินครับผมนี่ ไปเบิ่งกันว่าสิเบิดเท่าใดนี่ซ้ำนี่ครับผม3อย่าง มี4ชิ้นนะครับผมมีหมูแล้วก็มีตับไก่2อันแล้วก็มีพริก สดพริกแช่แข็งนะครับผม เราไปเบิ่งกันว่าของซ้ำนี้สิเบิดเท่าใดนะครับผมไปเบิ่งกันครับ เขาบ่ได้จัดเป็นเซตครับผมเนี่ยมันก็มีอยู่นี่ อันนี้นะแพ็คนึงอ่ะนี่เขาเขียนไว้นะ2แพ็คนะ1,000แพ็คละถ้าขายเป็นแพ็คแพ็คละ600กว่าเยนนะครับผม นี่ครับ1,200แพ็คทั้งสิ้นนะจับกันก็จะ1,000เดียวนะครับผมตกแพ็คละ500เยนเนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะครับผมเนี่ยที่เขาเขียนไว้เห็นปะ นี่แพ็คคู่1,000เยนนี่ครับผมพี่น้อง FC ครับ แต่เขาไม่ได้จัดเป็นเซตคือจังตะกี้เด้ป้ายมันก็เด้ ลืมสังเกตเบิ่งครับ 2,000 เยน1,000 เยน ว่ะเอ้า เมื่อคืนดอกครับผมมันได้น้อย
お金を入れてください。お支払い金額を確認し、お金を入れてください。よろしければ画面の終わりボタンを、お釣りをお受け取りください。レシートをお受け取りください。ありがとうございました。
เรียบร้อยครับผม หมดไป ว่าไดนี่ หมดไป 2,324 เยนครับ ก็ของเป็นเซตก็ถือว่าก็ยังมีอยู่ครับผมแต่ว่ามันก็บ่หลายคือแตะกี้เนาะส่งมาแรกๆครับผมนี่ เรียบร้อยดีครับ ตับไก่ครับผม เอาไปไว้ถ้าปิ้งกิน ของเป็นเซตก็มีอยู่แต่ว่ามันฮักบ่คุ้มค่าคือช่วงมาพอแรกๆนะครับผม มันก็ยังมีเป็นเซตละ2เซตพัน2แพ็คพันก็ยังมีอยู่นะครับผม แต่ว่ามันบ่คุ้มค่าคือจั่งมาพ้อตอนแรกๆมันก็คือว่านะครับตอนหมูตอนหมู 1,400 เยนครับผม ถือว่าถูกอยู่เดะนี่หมูตอนนี้ ครับ ได้ของ3-4อย่างครับผม หมดไป 2,000 เท่าไหร่วะ 2,324 เยนครับ 2,324 เยนคิดเป็นเงินบ้านเราคิดเป็นเท่าไหร่เนาะ คิดเป็นเงินบ้านเราประมาณ520 บาทครับผม ซื้อของมื้อนี้ของกินสำหรับเดือนนี้นะครับผม นะครับ เอาถุงนี้ไปไว้ใส่พร้อม นี่ครับผม เอาไปไว้ใส่เศษขยะครับ อ๋อ ผมมักที่ดึงเอาไว้จริงๆละ เวลาไปซื้อของก็ยังคิดเจอกับเป็นแบบนี้นะครับผมเอาสำหรับนะครับสำหรับคลิปซื้อของกินเมื่อนี้ก็คลิปประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ติดตามกันไม่อีกคลิปหน้าที่เป็นคลิปอย่างคลิประหว่างทางที่เป็นจังไดนะครับผมติดตามกันไม่คลิปหน้าครับ ผู้ใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม เอาไปเจอกันไหมครับผมคลิปหน้าที่เป็นคลิปอย่างกดติดตามครับ ปื๊ดเบิงของปื๊ดเบิงของครับผมพี่น้อง FC ครับเต็มอาญะเลยพี่น้อง ทั้งทางหน้าทั้งทางหลังครับผม กลับบ้านยังไงเนาะบัดนี้ฝนก็ตกครับผมโอ้สั่งคัก <laughs> เงินไหล
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ